ก็ ต่อ อันเนี้ยวันนี้เป็นการต่อของเซอร์พอลแมคคานี่ เอาจริงนะเว้ย บล็อกของ lego อะเวลา feel ต่อแบบโหแม่งผิดกันแบบว่า <laughs> สมราคาว่ะ เพราะว่า เวลาต่อต่อ lego อะบล็อกคือแม่งแบบป๊อกป๊อกแบบแป๊กแป๊กแบบว่าคือแบบมันค่อนข้างที่จะ สมบูรณ์แล้วก็สมมาตรแบบถ้าไม่มีปัญหาในการต่อเลยแบบว่า คือบล็อกมันจะแบบเป๊ะมากอะคือ lego มันทำบล็อกได้แบบว่าคุณภาพแบบ ยอมรับเลยทำไมถึงแพง เพราะว่า เวลาต่อของ A block อะ เอาแม่งแบบมือเจ็บ เจ็บไปหมดเลย เออ เนี่ย แต่ถามว่ามันโอเคไหม มันก็สำหรับเรามันก็โอเคเพียงแต่ว่าตอนเวลาต่อมันจะแบบว่า มัน feel มันไม่ได้อะ feel ของ lego มันจะแบบ lego แม่งก็ยังคงเป็น lego เว้ย แต่ว่า ด้วย ราคาหรือว่าอะไรอะ มันก็ยังได้อยู่นี่ A block ก็ ต้องทำใจใช่ไหมแต่ถามว่าสวยไหมมันก็ก็โอเคนะ ก็ได้ก็ได้ เออแต่ เวลา ความรู้สึกที่มัน เราเราต่ออะ lego แม่งกินขาดจริงๆก็ต้องยอมรับในคุณภาพเขาอะนะ นี่ดูความ glossy ของมันนี่ lego แบบรู้ได้เลยว่าฮะ แม่งจะเงากว่า เออ เม็ดสีบล็อกเบิร์ก็จะแบบโหย ดูจับจ้าบมากที่สุดแต่ว่าได้เราได้ ยอมรับราคานี้แล้วก็คุณภาพได้ขนาดนี้เพียงแต่ว่ามันเจ็บมือเท่านั้นเอง จริงๆแหมวันนี้กะแบบว่าจะต่อ ของ A block อ่ะ จะต่อสักสามภาพใช่ป่ะ จอร์จกับลิงโต้เอ้ยจอร์จกับลิงโก้ก็เลยต้องรอเป็นคราวหน้าละกัน เพราะว่าเดี๋ยวต้อง ได้เวลาไป หาโกนิละนะ เดี๋ยวอาจจะอีกสักพรุ่งนี้น่าจะ ดูก่อนเดี๋ยวจะรีบต่อให้ดูแล้วกันนะ เออบ๊ายบาย